หัวเลยเว้ย
เปิดหัว
เดี๋ยวจัด
VS 64
พระเอกเรา ครับ
หรือถ้าเรียกง่ายๆก็คือ Z2000 mini นะครับ มันก็จะมีชื่อของมันอยู่นะ แต่รหัสก็คือเป็น VS 64นะครับ โถเนี่ย สวยๆเลยครับ จุกาแฟได้ ครึ่งกิโล ก็คือถุงนึงอะถุงมาตรฐานที่เขาใช้กันก็คือครึ่งกิโล
พอดีเลยเนาะ พอดีเลยพอดีเลยเหลือหน่อยๆด้วย
พอดีเลยครับ
อันนั้น
สวย
แต่ว่าพอมาจับคู่กับตัว MATTINA SWITCH นี่ถือว่าไม่มินินะครับ ก็ถือว่า sizing ดีเลยนะ
เปิดเครื่องชงครับ
โอเคเรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวเครื่องร้อนแล้วก็ test เต็มระบบอีกทีหนึ่งนะครับผม แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวให้ดูงาน sizing เครื่องนี่พอดีกับเครื่องเลยนะ เนี่ย มุมนี้คือจะเห็นชัดเลยนะครับ สูงขึ้นมาเล็กน้อยครับ เดี๋ยวต้องมีวางแก้ววางอะไรอยู่แล้ว
แมทกัน แมทกันเลย
แล้วก็สีก็งานสีนี่คือแบบ เกิดมาคู่กัน
โอเคครับตัวนี้นะครับมีกันชื้นนะครับอันนี้ทางพี่บอลนะครับแกะมาดูนะครับก็จะเห็น
ข้างบนไม่มีอะไรเนาะ
ไม่มีครับตัวนี้ไม่มีนะแต่เนี่ยฐานล่างนิดนึง ตัวล่างตัวบนนะครับเห็นไหมแวบๆนึง อันนี้คือมีกันชื้นนะครับ
โอเค
มีกันชื้นนะ
คือดีกว่าตัวที่ตัวโชว์ข้างล่างนะ
อันนี้ตัวโชว์ครับตัวโชว์ล่างหนักไปหน่อย
โอเค
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวมาลองเช็คเครื่องนะครับก่อนเรียนพรุ่งนี้นะครับมาดูที่เครื่องบดนะครับ ครับอันนี้ก็ผมทัช zero แล้วก็คลายมาเบอร์4เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ครับ
เนี่ยตัวอย่างเปิดนิดนึงก็ได้นิดนึงครับนิดหน่อยนิดหน่อย ดูนะ เนี่ยคลายมาเบอร์4นะครับโอเค
เบอร์หนึ่ง โอเค
แล้วก็เรื่องระบบการใช้งานนะครับก็จะเหมือนตัวใหญ่เลยของพี่ชายมันเลยก็คือกดแล้วก็ปล่อยนิด มันจะตามมือนิดนึงครับนี่
อืม
แล้วก็เข้าฟังก์ชันก็แค่กดนะครับแล้วก็เลือก double single เราก็ตั้งได้ว่าจะเอากี่วินาทีนะครับก็เลือกได้นะครับเนี่ยเลือกได้โอเคออกครับ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวลองบดข้าวแก้ว โอเคครับเครื่องบดใช้งานปกติครับส่วนเครื่องชงโอเคอันนี้เปิดเครื่องและพร้อมใช้งานนะครับมาเช็คปุ่มกันนะครับ ปุ่มหนึ่งนะฮะ น้ำไหลปกตินะครับ ปุ่ม 2 ครับ โอเค ปุ่ม 3 ครับ น้ำร้อนฮะ คลิกเปิด ถ้าอยากตั้ง auto คลิกค้างนะครับโอเค
อืม
ส่วนหน้าจอ touch screen นะครับ อันนี้ผมยังไม่ลอกสติ๊กเกอร์นะครับ ผมก็ใช้นิ้วโป้งนะครับ กดเต็มมือเลยนะครับ แค่สัมผัสเบาๆ อย่างเช่น ถ้าเรากดไปที่ฟังก์ชันลบนะครับ ก็จะขึ้นระบบ blooming มานะว่าเราจะ blooming กี่วินาที
อืม อืม
ค่าโรงงานก็ 2 วิครับกระพริบ 5 ครั้งคือ save นะครับ ต่อไปก็บวกครับ บวกนี่จะเป็นการตั้งอุณหภูมิ steam นะครับผม
อืม
ก็คือค่าโรงงาน 60 นะครับ ต่ำสุด 45 นะครับสูงสุด
อืม
90 นะครับ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลยครับว่าจะเอาความร้อนระดับไหน
อืม ครับ
ก็เหมือนเดิมครับกระพริบ 5 ครั้งคือ save นะครับ
อืม
สุดท้ายก็นี่นะครับ เซ็นเซอร์ครับ
ครับ
ถ้าขึ้น F3 นะครับ ก็คือจะ save จะไม่สามารถสกัดได้นะครับ
อืม
ไม่ต้องกังวลนะครับ
ครับ
แล้วบางท่านบอกว่าเฮ้ยเราชงเยอะต่อเนื่องเยอะก็สวิตช์ได้นะครับ
ครับ
รุ่นนี้เป็นรุ่น MATTINA SWITCH นะครับ
อืม
สามารถสวิตช์แล้วก็ต่อสายน้ำดี
ครับ
สายน้ำทิ้งได้เช่นเดียวกันนี่น้ำทิ้งอยู่ตรงนี้ฮะต่อได้เลย
โอเค โอเคฮะ
นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็คือเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์
ครับ
steam นมนะอ่ะคลิกเปิดครับ
อ่า โอ้
ดูนะครับ ถ้าอุณหภูมิถึง55 มันก็จะหยุดเพิ่มให้มันร้อนเร็วหน่อยนะครับ
ครับ ครับ
ใช้ผ้าดูนะครับ โอเค
โอเค
เครื่องนะครับ ระบบใช้งานปกติ พรุ่งนี้พร้อม training นะรับกลับครับผม
ครับ ขอบคุณคร
สวัสดีครั
บั
บ
เคสด่วนเนาะเคสด่วน
เคสด่วนครับ ปิดปุ๊บเรียนพรุ่งนี้กลับเลยชลบุรี
สุดยอด